เปลี่ยนไมโลในรูปแบบเดิมๆมาเป็นขนมหวานจานอร่อยอย่างที่คาดไม่ถึงเลย วันนี้ขอเสิร์ฟความอร่อยด้วยวุ้นกะทิไมโล จานนี้นะคะ สีสวยๆ กลิ่นหอมๆ รสชาติหวานมันกลมกล่อม วุ้นไม่คายน้ำไม่แยกชั้น อร่อยลงตัวสุดๆไปเลยค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ malamo kitchen ค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมวุ้นกะทิไมโลกันนะคะ ในรูปแบบของวุ้นชั้นที่เป็นวุ้นถาด มารับชมส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมชุดที่หนึ่งจะประกอบไปด้วยน้ำสะอาดค่ะ ผงไมโล ทรีอินวัน ขนาด ยี่สิบหก กรัม สองซองค่ะ น้ำตาลทรายขาว เกลือป่น ผงวุ้นค่ะ ส่วนผสมชั้นที่เป็นกะทิจะประกอบไปด้วยกะทิ ในคลิปนี้ใช้กะทิอร่อยดีนะคะ น้ำสะอาด น้ำตาลทรายขาว เกลือป่น ผงวุ้นค่ะ เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ เรามาเริ่มทำในชั้นที่เป็นชั้นไมโลก่อนนะคะ ใส่ผงวุ้นลงไปในน้ำสะอาดเลยค่ะคนละตั้งพักไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ตอนนี้ก็แช่วุ้นไว้ครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปใส่กระทะเลยค่ะ คนก่อนนะคะ ในระหว่างนี้เราจะเตรียมวุ้นที่เป็นชั้นกะทิไว้ด้วยนะคะ ใส่ผงวุ้นลงไปในน้ำสะอาดเลยค่ะคนละตั้งพักไว้ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ ใช้ไฟกลางคนวุ้นไปในทางเดียวกันนะคะ เตรียมผงไมโลกันนะคะ เมื่อวุ้นละลายดีแล้วไม่เป็นเม็ดเราจะใส่น้ำตาลทรายขาวลงไปเลยนะคะ ใส่เกลือป่นค่ะ คนให้น้ำตาลและเกลือละลายนะคะ วุ้นเริ่มเดือดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ไมโลลงไปเลยค่ะ คนให้ละลายนะคะ คนไปในทางเดิมค่ะ วุ้นเดือดแล้วนะคะ ใช้ได้แล้วค่ะปิดแก๊สเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะนำวุ้นไปกรองนะคะ กรองเพื่อให้เนื้อวุ้นของเราเนียนนะคะ เมื่อกรองแล้วนำไปแบ่งเป็นสองถ้วยนะคะ นำไปชั่งน้ำหนักนะคะ จะนำถ้วยที่หนึ่งไปเทใส่ถาดก่อนนะคะ ใช้ถาดสี่เหลี่ยมขนาด แปดคูณแปด นิ้วค่ะ เทชั้นแรกลงไปก่อน ตั้งพักไว้ให้วุ้นเซ็ตตัวนะคะ สำหรับอีกส่วนหนึ่งที่เราแบ่งไว้ เราจะคนเป็นระยะระยะไม่ให้วุ้นเซ็ตตัวค่ะ ตอนนี้เราจะไปเตรียมทำในส่วนที่เป็นชั้นกะทิกันเลยนะคะ คนวุ้นก่อนนะคะ เทใส่กระทะเลยค่ะ ใช้ไฟกลางเหมือนเดิมคนวุ้นไปในทางเดียวกันค่ะ วุ้นละลายดีแล้วไม่เป็นเม็ดนะคะ เราจะใส่น้ำตาลทรายขาวลงไปเลยค่ะ ใส่เกลือป่นค่ะ วุ้นเดือดแล้วนะคะ เราจะใส่กะทิลงไปเลยค่ะ คนไปในทางเดิมนะคะ วุ้นเดือดทั่วกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะปิดแก๊สเลยค่ะ หลังจากปิดแก๊สแล้วคนเป็นระยะระยะก่อนนะคะให้วุ้นคลายความร้อนนิดนึง มาเช็คเนื้อวุ้นส่วนที่เป็นชั้นไมโลกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง เนื้อของเขาเริ่มตึงๆแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะนำชั้นที่เป็นกะทิมาหยอดใส่เลยค่ะ ตักวุ้นที่เป็นกะทิหยอดลงไปเลยนะคะหยอดจากด้านริมถาดนะคะ หยอดจนหมดเลยนะคะ ตั้งพักไว้ให้วุ้นส่วนที่เป็นกะทิเซ็ตตัวนะคะ เมื่อเขาเริ่มตึงๆแล้วเราค่อยมาจิ้มฟองของเขาออกนะคะ วุ้นในส่วนที่เราพักไว้ถ้าหากว่า มีความข้นหนืดมากเราจะนำไปอุ่นก่อนนะคะตั้งไฟอ่อนๆแล้วไม่ต้องให้เดือดนะคะ อุ่นให้แค่พอร้อนๆแล้วเดี๋ยวจะนำมาหยอดเป็นชั้นบนค่ะ จิ้มฟองอากาศนะคะ เราจะมาเช็คเนื้อขนมชั้นที่เป็นกะทิกันก่อนนะคะว่าเริ่มเซ็ตตัวหรือยัง ก็เริ่มตึงๆแล้วค่ะ แต่ไม่ต้องให้เขาตึงมากเกินไปนะคะไม่งั้นเดี๋ยววุ้นจะร่อนออกจากกัน เซตประมาณนี้ใช้ได้แล้วเดี๋ยวจะนำวุ้นส่วนที่เป็นชั้นไมโลชั้นบนมาหยอดใส่เลยค่ะ ก่อนหยอดทุกครั้งให้คนวุ้นก่อนนะคะ หยอดจากริมไปค่ะ วุ้นชั้นบนที่เรานำไปอุ่นมาแล้วนะคะ หยอดจนหมดเลยนะคะ หยอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตั้งพักไว้ให้เย็นสนิทแล้วค่อยนำมาตัดเป็นชิ้นๆค่ะ ขนมเย็นแล้วนะคะนำมาตัดเป็นชิ้นได้เลยค่ะ สวยงามน่าทานไหมคะ ขนมของเราจะได้กลิ่นหอมของไมโลมากๆเลยนะคะ รสชาติผสมผสานกันระหว่างไมโลกับกะทิลงตัวมากๆค่ะ เข้มข้นหวานมันกลมกล่อมอร่อยมากๆเลยนะคะ วันนี้ขอเสิร์ฟความอร่อยด้วยวุ้นกะทิไมโลสีสวยๆกลิ่นหอมๆรูปร่างสวยงาม รสชาติเข้มข้นหวานมันจานนี้นะคะ วุ้นของเราจะไม่คายน้ำและไม่แยกชั้นด้วยนะคะ จะเกาะกันเป็นเนื้อเดียวกัน เวลาที่เราตัดออกมาแล้วก็จะไม่มีน้ำออกมาเลยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ สูตรนี้ทำขายได้เลยค่ะ รสชาติหวานมันกลมกล่อมอร่อยลงตัวมากเลยนะคะ ได้กลิ่นหอมของไมโลผสมผสานกับกะทิ ที่ให้ความเข้มข้นหอมหวานมันกลมกล่อมอร่อยลงตัวสุดๆไปเลยค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับ malamo kitchen เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกความคิดเห็นค่ะ สวัสดีค่ะ